สวัสดีค่ะ วันนี้ครูนุ่นนี่จะมาให้ความหมาย Angel Number ตัวเลข 1333 ค่ะ คุณเคยเห็นตัวเลขที่ซ้ำๆกัน เกิน 3 ครั้งขึ้นไปไหมคะ คุณรู้หรือไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นนะคะ เป็นสารที่ Angel นะคะ หรือว่านางฟ้าเทพพิทักษ์ของคุณกำลังพยายามที่จะติดต่อสื่อสารบางสิ่งบางอย่างกับคุณค่ะ และเขาก็ติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ ผ่านเป็นรหัสตัวเลขค่ะ นี่คือศาสตร์แห่งตัวเลขที่เรียกว่า Angel Number หรือตัวเลขนางฟ้านั่นเองค่ะ ทำไมเขาจะต้องสื่อสารกับคุณผ่านตัวเลข เพราะตัวเลขนั้นเป็นรหัสเดียวนะคะ ที่ทำให้เราสามารถที่จะถอดรหัสการเชื่อมต่อระหว่างเราและ Angel ของเราได้ค่ะ และวันนี้เรามาดูความหมายตัวเลข 1333 กันค่ะ แต่ว่า 1333 เราต้องมาถอดรหัสตัวเลขอย่างลึกซึ้งค่ะ โดยเราไปเริ่มดูที่รหัสแรกก่อนนะคะ นั่นก็คือ 13 นั่นหมายถึงความเป็นผู้นำและแรงจูงใจ ผู้ที่อยู่ภายใต้สถานการณ์ ผู้ที่ได้รับสัญญาณของเลขหนึ่งนะคะ ก็คือผู้ที่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ และทำสิ่งยากๆที่คนอื่นทำไม่ได้ คนคนนั้นนะคะ มักจะเป็นผู้นำนะคะ ในชุมชนหรือในสังคมนั้นๆที่เขาอยู่ จะหมายถึงความคิดสร้างสรรค์ ความแข็งแกร่ง และการเอาชนะอุปสรรคหรืองานยากๆ และเลข 33 ที่คุณเห็นนะคะ ก็ยังหมายถึงคุณใกล้จะบรรลุความจริงแล้วนะคะ ใกล้จะบรรลุความสำเร็จในเป้าหมายที่คุณกำลังเดินทางไป แต่คุณต้องใช้ความพยายามอีกสักเล็กน้อย และเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่คุณจะต้องเดินหน้าต่อไป และให้คุณ take risk ค่ะ ก็คือออกจาก comfort zone ของคุณนะคะ และมุ่งหน้าไปยังเป้าหมายนั้นนะคะ คุณใกล้จะสำเร็จแล้ว 1333 นะคะ ต้องการให้คุณขจัดความคิดที่ไม่มั่นใจทั้งหลาย หรือความคิดเชิงลบทั้งหมดออกนะคะ ให้คุณมุ่งหน้าไปยังความคิดเชิงบวกเท่านั้นนะคะ แล้วก็มั่นใจในศักยภาพและความสามารถของคุณค่ะ คุณมีความสามารถมากกว่าที่คุณคิดนะคะ เพราะเลข 3 เป็นเลขแห่งความคิดสร้างสรรค์ค่ะ 1333 มาตอกย้ำนะคะว่าคุณน่ะมีศักยภาพที่จะบรรลุเป้าหมายได้ คุณแค่ต้องผลักดันตัวเอง และมีความเชื่อมั่นในตนเอง ถ้าเกิดว่าความหมายในเรื่องของความรักนะคะ 1333 หมายถึงความก้าวหน้าในความสัมพันธ์ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณไปได้อีกขั้นหนึ่ง อีกเลเวลหนึ่งแล้วนะคะ คนที่คบหาดูใจกันสามารถเลื่อนระดับไปเป็นคนรู้ใจหรือแฟนนะคะ หรือคนที่รู้ใจดูใจกันมานานแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่การแต่งงานได้ค่ะ อันนี้เป็นความหมายของ 1333 ในเชิงของความสัมพันธ์นะคะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะ plan ที่จะมีลูกนะคะ 1333 ก็หมายถึงให้คุณเดินหน้าได้เลยค่ะ หรือถ้าใครยังโสดอยู่นะคะ 1333 ก็เป็นสัญญาณที่ดีที่คุณใกล้จะเจอคู่ของคุณแล้วนะคะ ดังนั้น 1333 เป็นตัวเลขที่ดีนะคะ ตามสัญญาณของคุณไป มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จค่ะ ตัวเลขนะคะมีความหมายมากกว่าที่คุณคิด ถ้าคุณสามารถถอดรหัสได้ และหากว่าคุณอยากจะรู้ความหมายเพิ่มเติมของ Angel Number นะคะใน Numeretics นะคะ หรือศาสตร์ตัวเลขต่างๆ ที่มีความทับซ้อนกันนะคะ มากกว่าแค่ตัวเลขที่เป็นตัวเลขเรียงกันนะคะ คุณสามารถที่จะไปดูไปฟัง Audio Books ของคุณนุ่นนี่ได้นะคะ หรือว่าอ่าน e-books ค่ะ คุณนุ่นนี่มี Audio Books แล้วก็ e-books นะคะ สามารถที่จะเข้าไปสั่งซื้อ CF ที่ Line แอดครูนุ่นนี่ได้เลยค่ะ
Angel Number Cards นะคะ เครื่องมือที่จะพาคุณไปสู่การถอดรหัสตัวเลขศักดิ์สิทธิ์ในทุกแง่มุมของชีวิตและจิตวิญญาณ ใช้สำรับนี้นะคะเป็นเครื่องมือในการให้คุณค่ะ สามารถที่จะเรียนรู้เปิดเผยทุกๆขั้นตอนในชีวิตนะคะ โดยราคา Angel Number Cards ค่ะ จะมีคอร์สวิธีการอ่านไพ่ด้วยนะคะ เพียงแค่ 1,999 บาท สามารถกดสั่งซื้อที่ตะกร้านะคะ หรือว่าทักเข้ามาที่ @mutelugy ค่ะ ค้นหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ กับช่องของครูนุ่นนี่ เพราะคุณมีพลังในการสร้างปาฏิหาริย์ทุกๆวันค่ะ